สวัสดีจ้า พ้อกันอีกแล้วกับกินแซ่บแบบนุชจ้า มื้อนี้สิพามากินมะม่วงจ้ะ มะม่วงคลุกไอ้น้ำปลาหวาน โหย น้ำลายสอ พี่น้อง ซอยหอมหัวใหญ่ใส่นำ ต้นหอมแดง ใส่ตะเกียบจ้ะมื้อนี้ แซ่บ มะม่วงน้ำดอกไม้เห็นไหมจ๊ะ ขออภัยเสียงตัดเหล็กด้วยจ้ะพี่น้อง เพิ่นตัดเหล็ก บ่รู้ว่าตัดเหล็กหรือออกเหล็ก เอาหอมแดงใส่ หอมบางๆ นั่นข้าวเนื้อ ขออภัยเสียงด้วยจ้ะ ดังบ่ เพิ่นบ่เซาแหมจ้ะ ถ้าเพิ่น เพิ่นเซาแล้วเพิ่นบ่เซาแหม เผ็ดอะ เมนูส้มแขว จุ่ม ครับ แซ่บ แซ่บอีหลีเลยจ้ะ ทำเองทุกอย่างนะ เรากินบักม่วง เปรี้ยวตาปิด ส้ม กินยามใดก็แซ่บเนาะจ้ะ บักม่วงของส้มนี่ โดยเฉพาะเวลาง่วงๆ มาเลยจ้ะ เผ็ดบักพริก เสียงดังอยู่นี่แม่นบ่จ้ะ คือเซาย้อนเสียงดังนะจ๊ะ เอาแล้วนะจ๊ะเนาะ แซ่บอยู่ สิกินต่ออยู่จ้ะพี่น้อง หยุดบ่อยู่ แต่ว่าเกรงใจนะจ๊ะ เสียงมันดังแหม ตอนนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้ ก็ขอบคุณที่รับชมกินแซ่บแบบนุช ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปได้เด้อ ขอบคุณจ้า